อ่าเด็กๆคะสวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆคะวันนี้เรามาต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ
สวัส
เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับพลังงานคือชีวิต
ดี
อ่าแล้วก็มาเรียนเกี่ยวกับวรรณคดีลำนำในหนังสือวรรณคดีลำนำเด็กเอ๋ยเด็กน้อย ซึ่งต่อจากไอภาษาพาทีนะคะ ทีนี้วันนี้เรามาต่อในแบบฝึกหัดของวรรณวรรณคดีลำนำต่อจากเมื่อวานนี้นะคะอ่าเด็กๆเปิดหนังสือทักษะได้เลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือทักษะต่อจากเมื่อวานที่เราทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ อ่าเมื่อวานนี้เราทำแบบฝึกหัดถึงข้อที่ ถึงข้อที่สี่ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามา
ครูขาข้อ
ห้าหรือ
ดู
สี่หนูเขียนยังไม่เสร็จเลยมันตัดไปก่อน
เปล่า
อ่าทำต่อเองค่ะ อ่าต่อไปเราขึ้นแบบฝึกหัดข้อที่ห้านะคะ อ่าข้อที่สี่มันไม่ยากเลยค่ะ เขาถามว่าทำไมเด็กชายตัวเล็ก จึงเลือกหนังสือไม่ได้ และคนขายหนังสือเล่ช่วยเด็กชายคนนี้อย่างไรบ้าง อ่าทำไมเขาเลือกหนังสือไม่ได้คะ เด็กๆตอบคุณหนอม
อ่านหนังสือ
เขาอ่าน
สิคะ
ไม่อ
หนังสือไม่
เพราะว่าอ่าน
อ่า
อก
ออก
หนังออกค่ะ
เพราะเขาอ่านหนังสือไม่ออก แล้วทีนี้คนที่ขายหนังสือเล่เขามีวิธีการช่วยเด็กชายคนนั้นยังไงคะ
อ่านหนังสือให้ฟังค่ะ
พอเขาอ่าน อ่าใช่ค่ะเก่งมาก
คนขายหนังสือเลยค่ะช่วยอ่านหนังสือ
อ่า คนขายหนังสือเล่อ่านหนังสือให้เด็กชายตัวเล็กฟังแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ยากนะคะ อ่า ต่อไปเด็กๆดูข้อที่ห้าต่อข้อที่ห้าเลยค่ะ อ่า เด็กๆดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเขาถามว่า บทร้อยกองเด็กน้อย และวิชาหนอจะหนาเจ้า ให้ข้อคิดอะไรแก่นักเรียน อ่า เด็กเอ๋ยเด็กน้อยเขาให้ข้อคิดเรื่องอะไรลูก เรื่องอะไรคะ
ค่ะ
ทุกคนเราเป็นเด็กเราต้องทำอะไรลูก เราเป็นเด็กเราต้องเป็นอะไรคะ
เราต้องเรียนหนังสื
อ่าน
อ่า
อค่ะ
หนังสือค่ะ
เก่งมากใช่ค่ะ
เรียนหนังสือให้มีความรู้
เราเป็นเด็กใช่ไหมคะ ทุกคนต้องเรียนหนังสือเพราะจะได้มีความรู้ อ่า เขียนลงไปค่ะ ทุกคนต้องเรียนหนังสือ เพราะจะได้มีความรู้ แล้วก็ก็พูดถึงประโยชน์ของการเรียนด้วยใช่ไหมคะ เราเรียนเราก็ได้รับความรู้ เราอ่านออกเขียนได้ เราก็สามารถที่จะอ่านหนังสือที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ อ่า เขียนลงไปค่ะ
คุณครูหนูจำหน้าไม่ได้
หน้าที่ห้าสิบเจ็ดจ้า อยู่ในหนังสือหน้าห้าสิบเจ็ดจ้า
ว้าว
อะไรนะ
ห้าสิบเจ็ด
หน้าที่ห้าสิบเจ็ดลูก เห็นหน้าห้าสิบเจ็ดไหมคะ อ่าเขียนลงไปหน้าห้าสิบเจ็ดค่ะ นี่รู้สึกคอมคุณออมไม่เป็นใจเลยวันนี้รวนตลอดเลย เขียนลงไปค่ะทุกคน ทุกคนต้องเรียนหนังสือ ทุกคนต้องเรียนหนังสือ เพราะจะได้มีความรู้ อ่า นะคะ ต่อไปประโยชน์ของการเรียนเขาพูดถึงว่าการเรียนนั้นมีประโยชน์นะคะ ช่วยให้เรานั้นอ่านออกเขียนได้นะคะ อ่า ง่ายไหม แล้วทีนี้อันนี้เด็กๆทำได้ไหมลูก ข้อที่สองใหญ่เด็กๆทำเองได้ไหม ข้อที่สองใหญ่ทำได้ไหมอ่า
ได้ค่ะได้
เขาบอกว่าเลือกคำมาเติมให้ตรงกับภาพ
ค่ะ
อ่า เลือกคำมาตรงให้ตรงกับภาพ ภาพที่หนึ่ง ภาพอะไรลูก ภาพที่หนึ่ง
ภาพวิทยุ
ดูสิคะ
พายุ
อ่า
ค่ะวิทยุ
ภาพวิทยุ อ่า เขียนลงไปลูกวิทยุ ภาพที่สองภาพอะไรลูก ภาพอะไรคะ
ลิฟต์
ลิฟต์เก่งมากภาพลิฟต์อ่า
ลิฟต์
ภาพที่สามอะไรลูก ภาพที่สาม
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊ม
อ่า
ค่ะ
น้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน เขียนลงไปค่ะ เขียนลงไปเลย ภาพที่สี่ภาพอะไรลูก ภาพที่สี่
น้ำประปา
ปลา ปลา
อ่า น้ำประปา เก่งมากค่ะ ต่อไปภาพที่ห้าภาพอะไรลูก
เอาแก๊ส
ภาพที่ห้าอ่า
เตาแก๊ส
แก๊ส
เตาแก๊ส ภาพที่หก ภาพที่หกภาพอะไรลูก
สวิตช์
อ่าสวิตช์อ่า
สวิตช์
เขียนลงไปค่ะ เขียนลงไปดิอ่า วิทยุ ภาพแรกนะคะ วิทยุ ต่อมาก็จะเป็นลิฟต์นะคะ ต่อมาเป็นลิฟต์นะ ต่อจากลิฟต์เป็นปั๊มน้ำมัน อ่า เขียนลงไปค่ะ ปั๊มน้ำมัน อ่า ต่อจากปั๊มน้ำมันลงมาเป็นน้ำประปา น้ำประปา ต่อไป ต่อจากน้ำประปาเป็นแก๊สนะคะ อ่า ต่อจากแก๊สเป็นสวิตช์ อ่า เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะคะ อ่า อ่า ทันไหม ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหม
ไม่
ได้
อ่า
ค่ะ ไม่ต้องบอกก็ได้
ไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหม โอเค ดีแล้วค่ะ
คุณครูคะคุณครูลืมเขียนเตาค่ะ เตาแก๊ส
อ่าต้องใส่คำว่าเตาด้วยใช่ไหมลูกอ่าใส่เตาค่ะอ่าโอเคค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
เราเอาเตาอ่าเสร็จแล้วค่ะ เสร็จหรือยังคะ อ่าเสร็จแล้วไปหน้าต่อไปได้เลยนะคะ เติมเหมือนกันนะลูกหน้าต่อไปนะ
โอเค
อ่าหน้าต่อไปค่ะหน้าต่อไป อ่าภาพนี้ภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรลูกภาพต่อมาเป็นภาพอะไรคะ
หลอดหลอด
ภาพอะไร
โอไฟ
ไฟ
อ่าหลอดไฟ จากหลอดไฟแล้วอะไรลูกต่อจากหลอดไฟแล้ว ภาพอะไรคะ
โทรทัศน์
โทรทัศน์
อ่าโทรทัศน์ต่อจากโทรทัศน์คืออะไรลูก
วิดีทัศน์
อ่าเขียนลงไปค่ะหลอดไฟ ภาพสุดท้ายเลยคือภาพอะไรลูก
รีโมทคอนโทร
รีโมทคอนโทร
อ่าเก่งมากค่ะโทรทัศน์คือรีโมทคอนโทรลนะคะอันนี้เป็นวีดิทัศน์
ล
ต่อมาก็จะเป็นรีโมทคอนโทรล
นะคะ
เสร็จแล้วต่อเลยลูกข้อที่สองเขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้ เขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้ง่ายๆลูก คำอ่านของคำต่อไปนี้คำที่หนึ่งคุณค่าคุณค่าอ่านว่าอะไรคะ
ไม่ไม่
อ่านว่าคุณอ่าเขียนคออุนอคุณ คออุนอคุณแล้วก็ขีดคออาคาไม่เอกค่ะ หรืออ่านได้เป็นสองอย่างนะคะ
ค่ะ
คุณนะค่าเก่งมากค่ะ คุณนะค่านะคะ อ่าต่อไปอันที่สองอ่านว่าอะไรลูก อ่านว่าอะไรคะข้อที่สองอ่านว่าอะไรลูก ขอบคุณน้ำหน่อย
โอดครวญ
เก่งมากค่ะโอดครวนอโอดอโอดครวน ครวนนี้เป็นคำควบกล้ำแท้ ถ้าคำควบกล้ำแท้เวลาเราเขียนคำอ่านเราต้องเอารอเรือควบเข้าไปด้วยนะคะเป็นคอรออัว นอครวนอ่านว่าโอดครวนนะคะถ้าเป็นคำควบกล้ำแท้นะเด็กๆจำไว้นะถ้าเขียนคำอ่าน
ครับ
เป็นคำควบกล้ำแท้ให้เด็กๆเขียนคำควบกล้ำแท้เข้าไปด้วยนะคะไม่ใช่คออัวนอครวนเลยนะอ่า
ครับ
ต่อไป คำว่าเศรษฐกิจเขียนเป็นเศรษฐกิจเวลาเศรษฐกิจกับสอเอดอเศษ
เจ็ด
เขียนคำอ่านเลยนะลูกเศษนี้อยู่ในมาตราแม่กด สะกดด้วยตัวดอเด็กนะคะเศรษฐกิจถออะ ทะนะคะถอถุงกับสระ อะแล้วก็กออีดอกิจกิจตัวนี้จอจานสะกดแต่อยู่ในมาตราแม่กดเห็นไหมนะคะ เศรษฐกิจแล้วต่อไป
อร็ดอร่อย
อ่าอร่อยอร่อยคำว่าอร่อยเป็นคำที่มีหอนำเด็กจำไว้นะคำว่าอร่อยเป็นคำที่มีหอนำฉะนั้นเวลาเขียนคำอ่านเราต้องใส่หอนำเข้าไปด้วยนะคะอย่างคำว่าอร่อยอ่าดูนะ คำว่าอะเล็ดก็จะเป็นออะอะ อ่าออ่างสระอะ แล้วก็ขีดหอลอเอดอเล็ด อ่าหอลอเอดอเล็ดนะคะแล้วก็อร่อยก็จะเป็นออะอะขีดหอรออยรอยไม่เอกรอยก็จะเป็นอะเร็ดอร่อยนะคะ
คมนาคมคืออะไรครับ
อ่า คำนี้
คมนา
คมนาคม คุณครูมีของเยอะเกินไปจนหนูไม่มีที่ให้วางหนังสือแล้ว ไม่ใช่คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์มันใหญ่
อ่าทีนี้ต่อไปคำที่สามอ่านว่าคมนาคมอ่านตามตัวของมันเลยนะลูกคมนาคมอ่าตามนี้ก่อนนะคะคะ อ่าขีด มะ ขีด นา ขีด คมอ่าคมนาคมนะคะ
นาคม
คมนาคม แล้วทีนี้ข้อที่สามเลือกคำสามคำที่กำหนดให้มาแต่งประโยคหรือเขียนคำขวัญ อ่ามีคำว่าชาติคำว่าพลังงานคำว่าประหยัดคำว่าน้ำคำว่าไฟ เอาสามคำมารวมกันแต่งเป็นประโยคหรือ เขียนเป็นคำขวัญ ทำได้ไหมเด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหม
ได้
อ่าทำได้เช่นตัวอย่างคำว่าอะไรคะ เอารวมกันเลยตัวอย่างคุณอ๋อมเขียนว่าประหยัดน้ำอ่าประหยัดมีคำว่าประหยัดน้ำแล้วนะประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ อ่าตัวอย่างของคุณอ๋อมนะคะเด็กๆไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนคุณอ๋อมนะ ประหยัดไฟ อ่าช่วยชาติไทยพัฒนาช่วยชาติไทยอ่า ช่วยชาติไทยพัฒนา อ่า ประหยัดน้ำประหยัด ไฟ ช่วยชาติไทยพัฒนาได้ไหม ครบไหมครบสามไหมลูกครบไหมคะ ครบใช่ไหมคะอ่า เด็กๆแต่งนอกเหนือจากคุณหอมได้นะเด็กๆเอามาแต่งประโยคก็ได้ เด็กๆเอาสามคำมาแต่งประโยคก็ได้เราควรช่วยกันประหยัดพลังงาน ก็ได้เราควรช่วยกันประหยัดพลังงาน เพื่ออะไรคะ เพื่อจะได้มีพลังงานเอาไว้ใช้นานๆหรือยังไงก็ว่าไป เป็นการช่วยเหลือประเทศชาติแบบนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะคะไม่ได้เสียหายนะ ขึ้นอยู่กับตัวเด็กๆว่าตัวเด็กๆนั้นจะแต่งประโยคเป็นอย่างไรอุ่นอุ่นทำไมไม่ทำงานลูก อุ่นเสร็จหรือยังอุ่นเสร็จหรือยังอุ่นเสร็จแล้วใช่ไหมอ่าคุณนำ
แล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ไปหน้าอื่นได้หรือยัง คุณนำไปหน้าอื่นได้หรือยังลูก เหลือใครยังไม่เสร็จมี
ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้เลยค่ะ
เหลือใครยังไม่เสร็จมีไหมคะลูก
มีแล้วครับ
ก่อนมาใช่ไหมก่อนมาคูเปอร์มา โยเกิร์ตมาอันปันมา อาปานมาหรือยังเนาะคุณหนอมเห็นอาปานแวบๆอาปานอยู่ไหมคะ อาปานอยู่ไหมลูกอาปานอยู่โอเคอาปาน
มาแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อยู่ อ่าเสร็จแล้วนะคะถ้าเสร็จแล้วไปหน้าอื่นได้ไหม อาปานทันไหมลูกอาปาน
ได้เลยค่ะ
อ่ามังกรอยู
ไปได้เลยค่ะ
่ อ่า อ่าพิซซ่ามาหรือยังลูกพิซซ่า พิซซ่ามอนต้ามันนี่
มา
ซางเฮง บีบีอยู่ไหมคะบีบี บีบีอยู่ไหมลูกวันนี้บีบีมาไหมคะ บีบี ไม่เห็นนะอ่ะไม่มีนะคะ บีบีอลิสมา น้ำมา ไหนมา ข้าวมา ระดามาอนามา อินดี้มาอุ่นมานิชามา มิวสิกมา หนูดีไม่มาเอมเบอรี่มาเปาไม่มามินาไม่มา โอเคนะคะ คุณเอาไปนะอื่นให้เลยนะคุณเอาไปนะ อ่ามาหน้านี้ง่ายมากลูก
ค่ะไปได้เลยค่ะ
หน้านี้ยิ่งง่ายเด็กๆเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำ ไปที่คำศัพท์ท้ายบทที่สาม ไปที่คำศัพท์ท้ายบทที่สามค่ะลูก เด็กๆเปิดวรรณคดีลำนำไปที่ท้ายบทที่สามแล้วเด็กๆหาความหมายของ คำศัพท์ค่ะลูกเด็กๆหาความหมายของคำศัพท์ค่ะ เขาบอกว่า เลือกคำที่ขีดเส้นใต้เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมาย ในหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่สามเรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยวิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคนหนังสือเป็นต้นวิชาหนาเจ้าถ้าแม้นไม่รู้อดสูอายเขาเพื่อนฝูงเยาะเย้าว่าเง่าว่าโง่ลางคนเกิดมาไม่รู้วิชาเคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขาเพราะเง่าเพราะโง่บ้างเป็นคนโซเที่ยวขอก็มีถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนาชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณียากไร้ไม่มีสวัสดีมงคล เด็กๆดูคำที่ขีดเส้นใต้อย่างเช่นคำว่าเยาะอ่าเยาะเย้าคำว่าเยาะคำว่าสู คำว่าอดสูเด็กๆเปิดแล้วก็ดูสิลูกมันหมายความว่ายังไง แล้วเด็กๆก็เอามาเติมตามจำนวนข้อที่เขาบอกค่ะคำศัพท์อยู่หน้าไหนคำศัพท์อยู่หน้าที่หกสิบห้าในหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่สามค่ะนี่คุณหนอมชูให้ดูอยู่เด็กๆเห็นไหมคะมีหมดเลยค่ะ คำว่าค่าคำว่าคนโซ เคอะเง่าจะงอยจินตนาการทยอยประเสริฐมีหมดเลยเด็กๆหาตามนี้เลยลูก อ่าเด็กๆหาคำศัพท์ตามนี้แล้วก็เติมลงไปค่ะอ่าคุณหนอมให้เวลาหาค่ะ อ่าให้เด็กๆทำนะคะในข้อที่หนึ่งนะ ให้เด็กๆทำ นะคะเดี๋ยวนะคะคุณหอมขอ นะคะอนุญาต